โอ้เห็นแล้วครับ ปลาดุกครับ ใส่งามเลยครับตัวนี้ โอ้ใส่ไง ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่เลยตัวนี้ ว้ามือนี่หมันคักปลาดุกพี่น้อง เฮ้ยนี่ เงาเขเลียดพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ใส่งามอีกคือเก่าครับ ตัวนี้ทรงงามกว่าหมู่เลยครับพี่น้อง เลี้ยงกันสามหลังเลยพี่น้อง นี่ ถือหลังนั่นมันว่าครับแล้วก็มาปลาขาว นี่ถืออีกแล้วครับนี่ ปลาดุกครับนี่ โอ้ คักคักมือนี้พี่น้อง เดี๋ยววันนี้เฮากะสิ เอาปลาเมื่อบ้านแล้วครับ มื้อนี้คือสิพ่อซ้ำนี้ครับผมอยากนอนแห้งแล้วครับ เบิ่งปลาครับพี่น้อง มาแห้งมื้อนี้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามมื้อคืนครับ โอ้ยมื้อนี้จนว่าค่ำครับพี่น้องจังค่อยได้ออกมาครับมื้อนี้ มาใส่เบ็ดคือเก่าครับพี่น้อง เบ็ดมื้อนี้เป็นเหยื่อขอบจักรวาลนะครับ เหยื่อใส่เดือนเฮา ประมาณนี้ครับ ตัวงามๆเลยครับ เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนเด้อครับเพราะว่ามื้อนี้มาเดึกครับพี่น้องเดี๋ยวเราจังตามลุ้นนำกันครับผม มันหมานเด้อครับปู่ย่าเอ้ย มื้อนี้ลูกหลานขอมาหาอยากหากินในเด้อครับ คักขนาดพี่น้องเอ้ยบาทนี้ ผมใส่เบ็ดได้สองหลังไหมย่างไปใส่หลังนั่น ย่างกลับขึ้นมาเอาเลยครับนี่ โอ้จักปลาหยังเด้อพี่น้องบาทนี้ ทรงคือแล้วทรงคือแล้ว ใส่เบ็ดได้สองหลังครับพี่น้องคือยังปลาดุกนี่แหละนี่ โอ้แม่นอีหลีครับ โอ้ คือหมันแท้ เด็กการเลยครับพี่น้อง ใส่เบ็ดได้สองหลังครับ เกินคาดเลยครับมื้อนี้ ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่ไว้คือเก่าครับผม ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับ แน่นอนขนาด นี่ครับผม ได้การครับ หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ครับ เบ็ดตาฉลามดำนะครับเบอร์ เบอร์เก้าครับผม นี่เห็นมั้ยพี่น้อง ว่าแม่นั่น ได้ยินเสียงปลาถือน้ำกุ่นอยู่ด้วยครับแต่ว่า มาคนละทางนะครับทางนั้นมันเป็น น้ำท่วมนะครับเดี๋ยว จังยังขึ้นมายามพี่น้อง ใส่หลังสุดท้ายมันแล้วครับ น้ำกำลังงามเลยครับพี่น้อง มารอบนี้น้ำดีขนาดครับ พายุหมาอ่อนหมา หมาอ่อนนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้ น้ำมีน้ำมีหนองครับปลาขึ้นมาบัดนี้ ได้การเลยครับน้ำย่างหลายเลยมื้อนี้ ฮะ ใส่แล้วๆกะ เดี๋ยวสีผ้ายังยามขึ้นครับพี่น้อง พี่น้องหลังนี้มีอาการครับโอ้ อ่านปลาดุกพี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้ได้การครับพี่น้อง ไม้นี่ หลังนั้นก็มีครับ อีกสองหลังซ้อนเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวตัวนี้ก่อนครับ จัดการตัวนี้ก่อนอีกสองหลังเลย ขึ้นมา ว้าว ใส่งามครับพี่น้องเอ้ย ปลาดุกตัวงามครับตัวเบอร์ บ่ใหญ่ดอกบ่ใหญ่แห้งนะครับแต่ว่ากะ ถือว่าใส่งามครับใส่นี่ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม จับด้วยความระมัดระวังครับพี่น้องเพราะว่า ปลาดุกมันมีเงียงนะครับ ปักปวดขนาดครับ โอ้ ระวังครับผม เป็นไปได้หักเงียงกะแห้งดีครับผมแต่ว่าแห้งผมบ่หักดอก หักยากครับยันรุดมือครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับผมมือ ใส่งามๆครับเตรียมที่สองครับผม หลังนี้เป็น ปลาขาวครับพี่น้อง ปลาขาว ปลาขาวนี่ผมปลดปล่อยนะครับ เบาครับตัวหน่อยพด ขออนุญาตปล่อยก่อนครับผม ขาวหน้านะครับ เดี๋ยวหลังนี้ผมสิกู้ครับเพราะว่า ตอนแรกผมเห็นปลาดุกนะครับผมก็เลยใส่ไว้ เดี๋ยวเรากู้ไปใส่หม่องอื่นครับเพราะว่ามันไกลกันโพด โอ้ เลี่ยงกันสามหลังเลยพี่น้อง นี่ ถือหลังนั่นมันว่าครับแล้วก็มาปลาขาว นี่ถืออีกแล้วครับนี่ ปลาดุกครับนี่ โอ้ คักคักมือนี้พี่น้อง มันปลาดุกขนาด ถึงขั้นเบ็ดหยอบหยอบเลยครับ เอ้า ผมอยากเอาขึ้นก่อนครับผม มีจะใส่งามๆครับพี่น้องปลาดุก สุดยอดเลยครับ ผมอยากจัดการกันเด้อนี่ โอ้เหลืองหุยๆพี่น้อง จับด้วยความระมัดระวังครับ โอ้หลุดครับพี่น้องเกือบไม่หลุดครับนี่น้อยเดียวเลย เอาเดี๋ยวใส่ไปคือเก่าครับ มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ใส่งามอีกคือเก่าครับ ตัวนี้ทรงงามกว่าหมู่เลยครับพี่น้อง ไงครับบักไง เอื้อ โอ้ ถืออยู่งานเดียวเลยพี่น้องนี่งานนี่ ถือดีขนาดครับ เด็กการเลยครับผม ขออนุญาตปลดปลาก่อนเนาะ การครับผมเตรียมที่สี่เนาะครับปลาดุก คือนี่ครับ โอ้ ระวังครับพี่น้อง วางลงดีกว่าผม ตัวนี้ตัวงามกว่าหมู่ครับ อันตรายครับเราต้องใส่ความระมัดระวังครับพี่น้อง บ่คือปลาคอครับ อืม พี่น้องตัวนี้ ใส่งามๆเลยครับ เด็กการครับทางนี้เดี๋ยว ใส่ไปคือเก่านะครับ เดี๋ยวเราจังมาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง เนี่ยมาดึงเบ็ดม่วมๆครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับเลียนออกไป เป็นปลาโอ้เห็นแล้วครับ ปลาดุกครับ ใส่งามเลยครับตัวนี้ โอ้ใส่ไง ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่เลยตัวนี้ ว้ามือนี่หมันคักปลาดุกพี่น้อง เก็บก่อนครับ มือนี่แม่ มีแต่ดุกล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ไงครับ ตัวนี้ ว่ามันใหญ่ก็ตัวว่างหันอีกครับเนี่ย ว่าตัวว่างหันใหญ่คักแล้ว เฮ้ยนี่ เงาเคเลียดพี่น้อง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับ สงสัยสิ อันมันสีดินเนาะครับแล้วมัน เลียนมาเบิ่งกันครับพี่น้อง งานนี้ก็น้ำไหลครับ เป็นจะทรงคืออยู่ครับน้ำงาม ปวดบัว เหนียวดีจ้ะ เก็บก่อนพี่น้อง เตรียมที่หาแล้วครับปลาดุก มีแต่งามๆเลยครับ จุดนี้พี่น้อง เห็นหยาดติ้งยกยกสองฟังเลยครับ โอ้ฟังนี้เป็นปลาเข็งครับพี่น้อง เข็งหน่อยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งฟังนี้ครับ น่าจะเป็นปลาดุก เบิ่งขั้นเบ็ดครับ ดุกครับ อุ้ย โอ้ยคาตะลีล่าหลายก็ได้ มันมาหลุดอยู่นี่ก็จับบ่ได้ดอกพี่น้องปลาดุก โอ้เสียดายเลยครับ ไปพุ่นเหรอ พุ่นไปอาลาดแล้ว โอ้ ดุกตัวงามครับ หลุดจ่อย เดี๋ยวใส่ไปคือเก่าครับผม เบิ่งตัวปลาครับพี่น้อง ปลาคอครับอันนี้ ขอหน่อยเนาะครับโอ้กินบักเลิกเลย ตั้งใจว่าสิปล่อยสิยั่งบ่ล่ะนี่พี่น้อง ขออนุญาตปลดก่อนครับเด้อ ฮะ น่าสิรอดอยู่ครับพี่น้อง มันตัวน้อยโพดนะครับเดี๋ยวปล่อยไปครับผม ไป ใส่ไว้คือเก่าครับ จุดนี้พี่น้อง เป็นปลาเนื้ออ่อนครับปลาเสี่ยมครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นเนาะครับ ฝั่งนี้ก็ถือครับ ฝั่งนี้ก็เป็นปลาเสี่ยมเหมือนกันครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่ข้างใต้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง ขออนุญาตปลดก่อนครับ กินเลยครับสองตัวนี้ เอ้าหลุดจ่อยกล่องปลาเขาพี่น้อง โอ้ยหลุดสองตัวแล้วปลามัน กล่องปลาเขานะครับอ๋อบ่เป็นหยังครับ ใส่ไว้คือเก่าครับผม ผมสิมักใส่ ตามจุดที่มันเป็นแปลนนะครับปลามันจะเห็นง่าย แล้วก็ อ่าโดยเฉพาะปลาดุกครับมันจะมักหากิน จุดที่มันเป็นแป้นครับพี่น้อง มันจะเห็นเหยื่อได้ง่ายครับมันจะกินง่ายบ่คือปลาคอครับ ปลาคอก็กินครับแบบนี้แต่ว่า โอกาสที่ปลาจะเจอเหยื่อนี่ง่ายกว่าครับ ผมก็เลยมักใส่หม่องเป็นแปลนครับพี่น้อง เอาเอาไปลุ้นต่อครับ ว่าง่ายง่ายเบ็ดน้ำครับพี่น้อง จุดใดที่บ่เป็นตาถือครับเดี๋ยวผม ง่ายไปใส่งานแรกที่มันถือปลาดุกหลายๆครับ แถวนี้ก็ยัง ถือว่าพอมีปลาอยู่ครับเนี่ย เนี่ยปลาเสี่ยมถือดีครับพี่น้องเห็นบ่ ถือหลายหลังนะครับถึงหลุดเนี่ย ผมขออนุญาตเก็บกันครับ เดี๋ยวสิหลุดอีกพี่น้อง มาอีกแล้วครับพี่น้องครับผม โอ้ยดุกดุก มือนี่มันดุกขนาด ขออนุญาตจัดการก่อนครับ งานนี้ผมใหญ่เบิดเลยได้ครับนี่แต่ผมว่าจุดนี้มันเป็นตะถือครับผมเลยเหลือไว้หลังเดียว ถือขี้ลีครับพี่น้อง เดี๋ยว ยังหลุดดีเดี๋ยว เก็บก่อน <laughs> หลุดไปตัวหนึ่งแล้วครับใส่นี่แล้วพี่น้องเสียดายหมานมาอีกแต้มครับผม น่าสีแต้มที่ เท่าใดแล้วพี่น้องที่หกเนาะครับแต่จำไม่ผิดครับโอ้หมานคักมือนี่ แต้มที่หกครับผม ลุกใส่งามๆครับ เรียบร้อยพี่น้อง เอา เดี๋ยวใส่ไว้คือเก่าครับหลังนี่ เอาไปลุ้นกันต่อครับผม มันมันมานี่มานี่ลิ เอาอีกแล้วครับพี่น้องงานนี้ครับ ว่ามันจุดเดิมเลยครับนี่ โอ้หมานยี่หลีพี่น้องมือนี่สุดยอดครับปลาดุกครับ พูดอะ ถือไปแล้วเนี่ยครับนี่ตัวหนึ่งจุดนี่ งานเก่าครับงานเดียวที่ผมมาสีใหญ่เบ็ดมาใส่นี่แหละพี่น้อง แต่เฉพาะงานนี้นี่ว่ามันสี่หาตัวแล้วครับ สี่หาตัวนี่แหละครับพี่น้อง เตรียมที่เจ็ดครับนี่ปลาดุกครับ ใส่งามๆครับ โอ้มันมันครับมันมันมือนี่มันแห้ง เตรียมที่เจ็ดครับพี่น้อง ใส่ไว้คือเก่าครับผม เลี้ยงหลังอีกแล้วพี่น้อง ปลาดุกถือกอยู่หันครับหลังนั้น อันนี้เป็นปลาคอครับบาด ติดเลี้ยงหลังเลยครับงานนี่ปลาหลายแท้วะ สุดยอดนะผม ช่อนครับนี่ สำนีพอได้อยู่ครับนี่สำนีเก็บอยู่ ใกล้เนี่ยอยู่ครับ ขออนุญาตจัดการก่อนครับผม ใส่ เกือบพ้นครับเนี่ย เก็บก่อนครับ เดี๋ยวปลาใส่ถุงไว้ก่อนนะครับพี่น้องอุ้ย เดี๋ยวปลาใส่ถุงไว้ก่อนครับ ในถุงนี่มีปลาดุกสามตัวครับพี่น้อง นี่ครับ สามแต้มงามๆครับนี่ แล้วก็ เดี๋ยวที่ผมยามมาเมื่อกี้ครับผม เดี๋ยวเราสิเอาใส่ถุงขังไว้ก่อนนะครับ นี่ถุงเขียด สาม สี่ ห้าครับพี่น้อง หกครับ ตัวนี้ใส่ง่ายครับพี่น้อง ใส่ง่ายเลยครับพี่น้อง เจ็ดครับ แล้วก็ ปลาคอตัวนึงครับผม แต้มที่แปด ขัดเอาเฉพาะปลา ปลาคอกับปลาดุกนะครับพี่น้องแปดแต้มครับนี่ โอ้ยยางหมานเลยพี่น้องเลย ขออนุญาตค้างไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจังไปยามอีกครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมันจะตายครับ มันมันครับเมื่อนี้โอ้หมานแห้ง แปดแต้มครับผมปลาดุกนี่ตัวงามครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นปลาเสียมครับผมปลาเสียม สี่หาแต้มครับ เดี๋ยวปลาไปค้างก่อนครับผม เดี๋ยวเราสิเอา เบ็ดที่เราย้ายมาครับ ประมาณ เจ็ดแปดหลังครับพี่น้อง เดี๋ยวเราย้ายมาใส่ทางที่ครับ ย้ายมาจากจุดที่เราคิดว่าบ่ค่อยมีปลานะครับ เราย้ายมาใส่หม่องใหม่ครับผม เพื่อเพิ่มโอกาสให้ ได้ปลาหลายขึ้นครับพี่น้อง อ๋อผมก็สิใส่ บริเวณนี้แหละครับนี่เป็นแป้นครับพี่น้อง หาจุดเป็นแป้นจังซี่ครับพี่น้องปลาดุกมักครับ ขออนุญาตใส่ก่อนครับผม มาอีกแล้วพี่น้อง ดุกครับ ใส่งามครับผม จุดนี้เป็นจุดที่ ใหญ่มากไหมนะครับ นี่ ถ้ารอบดึกรู้สึกว่าปลาจะ เริ่มเงียบๆครับพี่น้อง ปลาหากินหัวค่ำนะครับช่วงสองทุ่ม กินที่ขนาดเลยพี่น้อง เอา ขออนุญาตเก็บก่อนครับผมกับสียามรอบนี้แล้วก็ ขออนุญาตกลับบ้านครับผม จังพบกันมันรุ่นครับปลามันเริ่มเงียบแล้ว เก็บก่อนครับพี่น้องครับผม มันมามีอีกแต้มหนึ่งครับปลาดุกแต้มที่แปดครับผม หลังนี้ครับพี่น้อง มีอาการครับแนมเบิง เงี่ยงไฟเบิงเห็นตาตาแดงเมาๆอยู่พี่น้อง ปลาดุกครับ มาอีกแต้มหนึ่งครับผม โอ้เกี่ยวกว่าเขาพี่น้อง หลุด โอ้กอเขาเพิ่นเลยขาดพี่น้องเอ้ย โอ้ มาอีกแต้มหนึงครับ แต้มงามครับผม ดึกๆมาอยากห่างแน่จังน้อยครับผมแต่ว่ายังพอมีแต้มนะครับ ใส่งามๆคือเก่าครับพี่น้องขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ มื้อนี้หมานปลาดุกแห้งครับพี่น้องครับ เอาปลาดุกกับบ่ค่อยดิ้นนะครับไม้นี่ ติดแล้วก็นอนบ่บ่ค่อยเกี่ยวบ่ค่อยดิ้นแห้งครับ ใส่งามๆครับนี่กำเต็มมือเลยครับ เตรียมที่เก่านะครับนี่ ปลาดุก ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม ใส่ไว้คือเก่าครับพี่น้อง ลุ้นต่อครับผม นี่ครับ โอ้ ปลาเสี่ยมใส่งามครับผม เห็นตาแดงๆวันปลาดุกครับ เสียมครับแต่ว่าใส่งามครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาเนี่ยอ่อนของแซ่บครับ อีกเตรียมหนึ่งนะครับ เก็บกันครับผม หลังนี้ครับพี่น้อง ตาแดงเมาเมาครับพี่น้อง น่าจะเป็นไอ้ดุกอีกเช่นเคยครับ หมานสุดในรอบปีเลยครับนี่ เอ้ยดุกใหญ่ครับพี่น้อง เหลืองอยู่หุยเลยครับเบิ้งครับเทียบใส่กับกระป๋องครับ ติดตะหนวดพี่น้องมึง ติดตะหนวดครับเกือบ เกือบไม่รุดครับนี่ ขออนุญาตจัดการก่อนครับผม โอ้ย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  ใจเย็นใจเย็น กำได้กำให้แน่นครับพี่น้อง อย่าปล่อยมันดิ้น ตัวนี้เง่า เง่าครับปลาดุกเก่าครับพี่น้อง ใส่ไงเลยครับมื้อนี้มีปลาปลาดุกตัวงามครับพี่น้อง ปุ่นนะ ตัวนี้ สุดยอดอีหลีครับ ตัวที่เท่าใดระบุพี่น้องตัวที่สิบหรือสิบเอ็ดนี่แหละครับมื้อนี้โอ้ยหมานแห้งปลาดุก เก็บกันครับผม ใส่ไว้คือเก่าครับผมแล้วก็ที่ใหญ่มาอีกหาหกหลังครับผม ก็สิใส่ต่อไปอีกครับพี่น้อง หม่องใดมิดมิดบ่เป็นตะถือเข้ากะ ยับใหญ่ครับผมเพื่อเพิ่มโอกาสให้ ได้ปลาหลายขึ้นครับ คือยังจุดนี้ผมก็ย้ายมาใส่ครับพี่น้อง เพราะว่ามันดึกแล้วจุดใดที่ได้ปลาแล้วสิมันเริ่มมิดเท่ากะ ย้ายหาจุดใหม่ครับผม เพราะว่ามันถือไปแล้วมันก็เบิดไปน้ำครับผม เสียบกดเลยพี่น้อง ผมก็เสียบกดไว้อย่างนี้แหละครับ หลังนี้พี่น้อง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ดุกแท้พี่น้องครับ อ่า ดุกดุกครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ โอ้มันนี่มันปลาดุกแห้งครับพี่น้องเลย เอื้อ เตรียมที่สิบกว่าแล้วครับพี่น้องอืม ตัวนี้ใส่หน่อยจักหน่อยครับเป็นปลาดุกเอ็นนะครับพี่น้อง ลูกเอ็นตัวบ่ค่อยใหญ่ครับ เอาขออนุญาตเก็บก่อนครับผม ลูกเอ็นจะ ใส่บ่ใหญ่ครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ล่ะ ที่เคยเห็นนะครับกับ นี่ครับพี่น้อง ก็ถือว่างามอยู่ครับบ่ใหญ่ก็ได้ ส่ำนี้ก็โอ้ยคักไปยังละพี่น้อง เตรียมที่สิบกว่าแล้วครับประมาณ สิบสองครับพี่น้อง คันจำบ่ผิดเนาะครับ เอาขออนุญาตเก็บก่อนครับผม ใส่ไว้คือเก่าครับ รอบเด็กว่าห่างๆกะ ยังหมานอยู่ครับพี่น้องถือว่าหมานอยู่ รอบนี้กะสี่ห้าแต้มเลยก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม เอาใส่ไว้คือเก่าครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้เฮากะสิ เอาปลาเมื่อบ้านแล้วครับ มื้อนี้คือสิพอส่ำนี้ครับผมอยากนอนแห้งแล้วครับ เบิ่งปลาครับพี่น้องหมานแห้งมื้อนี้ บ่เคยเห็นเนาะ เห็นบ่พี่น้องเห็นอยู่ดอก เต็มอายะครับผม ว่ามันโอ้ ตะใส่เบ็ดมากมื้อนี้นะครับหมานแห้งครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับในนี้ ปลาเจ็ดแปดแต้มครับปลาดุก ปลาดุกเจ็ดแต้มนะครับปลาควาแต้มหนึ่งครับ แล้วมีแต่ตัวงามเลยพี่น้องมึง เดี๋ยวผมเอาใส่กันนะครับพี่น้อง อันนี้ที่เขาได้มาเพิ่มครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ปลาดุกประมาณหนึ่ง สี่ห้าแต้มครับพี่น้องเอาเดี๋ยวผมจับออกมาให้เบิ่ง ใส่ใหญ่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับนี่ เออใหญ่ครับ แก่แล้วเนาะครับ โอ้ไล่ปลาดุกกับปลาควากับพ่อครับมือนี้มัน ไล่ตะปลาใหญ่ครับพี่น้อง แต้มที่เก้าครับนี่ แต้มที่สิบครับ สิบเอ็ดครับพี่น้อง สิบสองครับผมปลาดุกคำสั่งนะครับ ท่านจำบ่ผิดครับนี่เป็นขีดขาวๆครับ ขีดขีดขีดนะครับ สิบสองแต้มครับพี่น้องครับผม หมาแห้งมือนี่มีแต่ปลาดุกไว้ต่อยเลยครับ ที่เหลือก็เป็นปลาเสียมครับนี่ ปลาเสียม เห็นบ่บุเนาะ ปลาเสียมครับพี่น้อง เห็นอยู่ดอก บ่ปานใดแล้วครับพี่น้องปลาเสียม ประมาณนี้นะครับนี่ นี่ครับปลาดุกเฮา เตรียมถุงอาญะครับผม สิบสองแต้มครับ งามๆเลยครับผม ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ ใช่ละ นี่ครับพี่น้อง น่าสิเห็นอยู่เนาะครับผม กล้องกับโฟกัสให้ นี่ครับ สวยงามครับมื้อนี้ มันแห้ง สำหรับมื้อนี้ก็ มีผลงานฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้ครับผม มีความหมานครับมื้อนี้ สำหรับผลงานของเฮาพี่น้องครับมื้อนี้ เป็นปลาเสี่ยมปลาเนื้ออ่อนเนาะครับผมประมาณนี้ครับ ที่เหลือเป็นมีปลาคอตัวเดียวครับแล้วก็ปลาดุกสิบเอ็ดตัวนะครับพี่น้อง ปลาดุกมีใส่งามๆครับ นี่ครับ น่าจะ หลายเติบครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมเอาไปเทให้เบิ่งอยู่เฮียนเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มีผลงานมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับผม มีความหมานมาฝากนะครับมื้อนี้ ปลาดุกมีแต่ใส่งามๆครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องชีวิตชนบทน้ำในเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องพบกันใหม่ตอนเช้าครับผม เอาเป็นคลิปหน้าละกันเนาะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยวมันสียาวเกินไปครับ พบกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวพามายาม เบ็ดตอนเช้าครับพี่น้อง